สวัสดีครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะมาให้มาให้พี่น้องดูนะครับ ผักปูย่านะครับมนมาเก็บผักปูย่านะครับ ที่เอาไปกินกับอ่าตำถั่วก็อร่อยนะครับ แล้วก็ อ่ากินกับมาก้อยกับอะไรก็แซ่บนะครับ นี่คือแต่ว่ามันจะค่อนข้างมีน้ำนิดนึงนะครับ ป่าปังก็กำลังเก็บอาหารหมูอยู่ตรงนู้นนะครับ อาหารหมูก็คือเป็นต้นอันนี้นะครับ แต่ว่าคนก็กินได้หมูก็กินได้นะครับ เขาเรียกว่ายาหมังงอกอะไรอย่างนี้นะครับเนาะแต่ว่าอันที่มนมาแล้วก็บุรีมนมาเจอนะครับ มนมาเจอผักปูย่าเยอะแยะมนก็เลย จะเก็บไปกินสักหน่อยนะครับ กินกับอ่าก้อยหอยมั่งอะไรมั่งนะฮะดูสิเนี่ยกลิ่นมันจะเหมือนแมงลาหรือเปล่านะครับ อ่าอ่ากลิ่นมันจะเหมือนเหมือนเหมือนแมงเหมือนแมงแมงแข้งอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ผักปูย่าที่ประเทศไทยนะกำสิบบาทก็ประมาณนี้มนเคยซื้อกินอ่ะ เพราะว่ามัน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 หากินไม่ได้เนาะมันหากินไม่ได้ประเทศไทยมันหากินยาก มันไม่ใช่บ้านเรา แต่ว่าบ้านมนมันก็หาได้นะครับ มันหอมอ่ะ กินกับตำถั่วแซ่บแซ่บตำถั่วสะทุนเน่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันคืออร่อยนะครับ เนี่ยเห็นก็มีคนมาเด็ดกินเด็ดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็กำลังออกใหม่ ผักปูย่าเออหนามมันแทงครับพี่น้องโอ้ยนี่โอ้ดูดิ เยอะเยอะงามงามเห็นปะผักปูย่านะฮะผักปูย่าหรือว่าผักอะไรเดี๋ยวถ้าบ้านม้วนเขาก็จะเรียกว่าน้ำย่าไฮอะไรอย่างเงี้ยนะครับยอดอบๆเลยพี่น้อง เอาไปกินมันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็กลิ่นจะฉุนๆนะก็เหมือนเหมือนแมงลาที่บอกอะนะครับเดี๋ยวมนจะเอาไว้กินหลายๆวัน เพราะว่านานๆมนจะได้มาแถวนี้นะครับ แล้วมนมาเก็บอะไรนะมนมาเก็บนะอาหารหมูแล้วก็ผ่านมานะคะ ไปไปในเมืองไปลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็มามาแวะข้างทางค่ะ เพราะว่ามนไม่เลยเอาอ่าขากล้องมานะครับมนก็ใช้มือถ่ายถ้ามันภาพมันลายหรืออะไรอย่างนี้ก็ ขอโทษขออภัยเลยอันนี้ก็คือผักปิงกินกับน้ำพริกอ่องก็ได้นะครับเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ตามรูตามนี้แหละ ปู่ย่าเพราะว่าคนไทยหลายคนเขาก็รู้จักกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าภาคกลางได้รู้จักหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นภาคอีสานน่ะ ก็รู้จักกันทั่วนะคะเพราะว่าผักผักมันก็ใกล้ๆเคียงกับบ้านมนเนาะ มันติดถนนใหญ่ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรอยู่นะครับ เอาปังมาทางไหนเลย เอาปังกำลังเด็ดผักหมูอยู่ เอามาใส่ทวงหน่อยตั้งไหนก็เยอะแยะเลยผักหมูอ่ะ นู่น นะครับมนก็ละเยอะพอสมควรนะครับ เพราะมันจะเอาไปยากนิดนึงนะฮะนี่ ทีนี้มนก็จะไปหาเบาปังก่อนว่าเขาไล่ ผักหมูหรือยังนะครับนะ ไปกันเลยครับ หนามหญ้าให้ ก็สับใส่ผักหมูแล้วก็ไอ้หมอกขาวหลอกขาวๆนั่นก็คือเป็นยำหมังงอกหมดนะครับแต่ว่ามันเริ่มจะแก่แล้วแต่มันจะเอาแบบอ่อนๆแบบนี้ไปต้มใส่ลำแล้วก็ ต้มใส่ลำแล้วก็จะให้หมูกินนะครับนี่ ดูดิ นี่กินเลยที่ไหนแล้วเอาว่างเอาใส่ก็มีเลย อาหารหมู แล้วก็มนก็ไปซื้อน้ำปลาไปซื้อปลาร้าไปซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยมาเก็บไว้ทั้งต้นทั้งต้นนั่นก็พอแล้ว กลับบ้านแล้วฝนตกก็ฝนมาทางมันอยาก อ๋อถ้าเกิดฝนมามันจะ ถนนมันจะลื่นค่ะ ไป ตั้งไหน แม่ก็ไทย เอาไปใส่รถ <laughs> มอเตอร์ไซค์ห่างนะครับ กลับบ้าน ไล่ผัก ไล่ผักแล้วทีนี้ก็จะไปตำถั่วเรือ ไปอะไรนะครับดูตรงนี้มันเก๋นะ เอามาเอาตรงนี้เราก็จะไปเอาต้นเผือกต้นบอนตามทางแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เอาไปต้มแล้วก็ลวกน้ำจิ้มเอาจิ้มกับน้ำพริกก็เลยนะครับ ผักที่มนเอาไปกินเนี่ยอ๋อผักหมูเนี่ย มันไม่ใช่หมูกินอย่างเดียวนะ คนก็กินด้วยนะครับ เอาใส่ล้างล้างมือเลย ปัวกำก็เอาวันใส่ล้างนั้นนะ เห็นไหมมันก็ไปซื้อ น้ำปลาแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะครับ ผักก็น่าอร่อย มันวนไปนู่นเนี่ยบนภูอ่าเห็นภูเขาลูกนู่นไหม ภูเขาที่มองเห็นอยู่นู่นน่ะ เออมันก็ได้ใส่ลอกกันนะหมอใส่น้ำพวกหมูกับมือเลือกเอา เออใส่น้ำค้างเหรอ มันมาทางย่านย่านไหนมันก็ นี่ไม่บอกปังเขาว่าจะขับรถนะครับ ชีวิตต้องดิ้นรนนะครับพี่น้องเนาะ ตรงนี้ถนนถนนง่ายนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลยภูเขาลูกนุ่นไปอ่ะ มันก็จะเป็นถนน ถนนที่เคยที่มนเคยถ่ายให้พี่น้องดูเนาะเป็นถนนแบบว่า เป็นดินแล้งดินยางดินเหนียวดินลื่นนะฮะ ถ้าในฝนไม่ตกมันก็จะ รีบกลับก่อนนะ เริ่มจะแรงนิดนึงนะคะพี่น้องเนาะ คนมาบอกกับทุกคนสู้ๆนะครับอย่างไรก็ ถ้ารักพวกเราก็กด ไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจและคลิ ต่อๆไปด้วยนะครับเนาะ มีอะไรแปลกๆ อาหารพื้นบ้านบ้านมอญ หรือว่าสิ่งใดที่กินได้ สิ่งใดที่กินไม่ได้นะครับ เนาะ มนก็จะอธิบายแล้วก็จะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามจริงๆ นะคะพี่น้องนะ ขอบคุณครับ